สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เต้ ภิรมย์ภักดี โผล่กลางไอจี เต้ ภิรมย์ภักดี โผล่กลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร หลังคลอดลูกชายแล้ว เต้ภูริศ ภิรมย์ภักดี โผล่กลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร หลังคลอดลูกชายให้ตระกูลชินวัตร ท่ามกลางเสียงยินดีมากมาย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หรือลูกสาวของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้คลอดลูกชาย น้องทาสิน เด็กชาย พฤกษ์ทาสินสุขสวัสดิ์ เป็นที่เรียบร้อย โดยทางด้านอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร เผยภาพแรกของลูกชาย และสามี ปอ ปิฎกสุขสวัสดิ์ พร้อมได้ระบุข้อความว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพฤกษ์ทาสิน สุขสวัสดิ์ ชื่อเล่น ทาสินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ คุณแม่แข็งแรงก่อน จะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ ซึ่งก็มีทางด้านคนดังเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย รวมถึงทางด้าน เต้ภูริศ ภิรมย์ภักดี ทายาทสิงห์ โผล่กลางไอจี ร่วมแสดงความยินดี อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร โดยทางด้านเต้ภูริศได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า Congratulations นะจ๊ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ